เพราะระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้ปลายทาง เหมือนกับที่นี่ หมู่บ้านนางพญา เป็นหมู่บ้านทางผ่านที่ตั้งอยู่ในหุบเขาที่หลายๆคนยังไม่รู้จักว่าที่เนี่ยมีดียังไง ใครมานะคะก็จะเจอธรรมชาติสวยๆแบบนี้ มีร้านกาแฟที่ทั้งร้านเจ้าของทำอยู่คนเดียว โฮมสเตย์ที่เดียวในหมู่บ้าน ได้สักการะศาลบนเขาสูง มีน้ำตกที่เป็นต้นน้ำของหมู่บ้าน ที่มันพิเศษได้ขนาดเนี้ย เพราะว่านี่คือซีรีส์อุตรดิตถ์ต้องฮิตแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอุตรดิตถ์ผ่านวิถีชีวิต ชุมชน อาหาร ธรรมชาติ และก็ความน่ารักของคนที่นี่ ไปเช็คอินที่ใหม่ๆ ให้อุตรดิตถ์ถูกฮิตกันดีกว่า ไปกันกับกอมอนอ <laughs> ก่อนดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับกอมอนอกมลเนตร แล้วก็ซีรีส์อุตรดิตถ์ต้องฮิตแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่น่ารักของกมนค่ะ จะบอกว่า อี พี นี้เนี่ยเราตั้งใจจะไปหมู่บ้านนางพญา ซึ่งเราเห็นจากรูปแล้วเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่แบบเขียวๆมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่ถูกล้อมไปด้วยหุบเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ระหว่างทางตรงนี้เป็นระหว่างทางที่น่ารัก เพราะว่านี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะคะทุกคน ขับรถมาสักพักหนึ่งแล้วแบบพอเจอสถานที่แบบนี้ก็เลยแบบเออขอแวะนิดนึง เนี่ยบางทีเราไม่ได้ตั้งใจว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงแต่ระหว่างทางของหมุดหมายเออมันมีอะไรที่มันน่ารักน่ามองเอาจริงๆให้มันรีแลกซ์ผ่อนคลายดูสิ เขาบอกว่าหมู่บ้านนางพญาเนี่ยเป็นหมู่บ้านทางผ่านที่สำหรับใครที่จะขับรถจากอุตรดิตถ์ไปแพร่หลายๆคนจะไม่ค่อยแวะกันเนาะแต่ว่าดันเป็นหมุดหมายที่เราอยากจะลองไปดูเดี๋ยวคุณคนดูจะได้ดูไปพร้อมกันว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีอะไร เอาง่ายๆว่าปักระหว่างทางไว้ให้เป็นหมุดหมาย และจริงๆแล้วหมุดหมายก็คือระหว่างทางเออนั่นแหละ <laughs> ไปดูกันค่ะ
เกิดอยากจะคม
เกิดอยากจะคมแต่งงเองว่ะแฮ่ ดูความ น่ารักทั้งหมด เราชอบการที่แบบมายืนอยู่ตรงหน้าอะไรแบบนี้แล้วมันเห็น reflection ของน้ำสะท้อนฟ้าฟ้าสะท้อนน้ำทุกคนมันดูสวยงามมากๆแล้วก็สบายตาเอาอันนี้เอางี้แล้วกันถือว่าเราเอาภาพสดชื่นสดชื่นแบบนี้มาฝากคุณคนดูที่ดูอยู่หน้าจอ บางท่านอาจจะกำลังเตรียมตัวนอนบางท่านอาจจะกำลังทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ว่าดูภาพที่สวยงามตรงหน้าไปพร้อมกันค่ะ เฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราเจอระหว่างที่เราชมวิวอยู่ที่ห้วยน้ำรีนะคะทุกคน นี่คือ เป็นบ้านหรือสิ่งก่อสร้างที่หลังคาเขาปลูกหญ้าคือแบบจะบอกว่า ดูดิดูภาพตรงนี้ดิเหมือนที่เราอยู่ที่แฟโรเลยอะทุกคนเฮ้ยแล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอะ น่ารักมากเลยอะค่ะแต่ไม่กล้าเดินลงไปเพราะว่าไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะแบบฮารูฟุบไปเมื่อไหร่นะคะแต่มันน่ารักอะ เราชอบ คนดูชอบไหม
แล้วเราก็ขับรถกันไปต่อที่หมู่บ้านนางพญาค่ะ ระหว่างทางขึ้นไปนะ เราก็จะเจอกับถนนที่คดเคี้ยวไปตามไหล่ทาง แต่ว่าก็เต็มไปด้วยความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าของสองฝั่งถนนเนาะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็เตรียมรับธรรมชาติข้างบนนั้นจ้ะ <laughs>
คือขับรถขึ้นมาต่อประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะก็ ขึ้นมาเราว่าน่าจะเป็นแบบโซนนางพญาแล้วแหละเพราะว่าเราเห็นป้ายนะคะที่นี่นางพญา ตรงข้ามกันกับป้ายนั้นมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านนึงชื่อร้านว่าอุ้ยคำ Coffee Shop นะคะก็เลยคิดว่าขอแวะหน่อยเพราะว่าเท่าที่ดูแมปมาเนี่ย ด้านบนอาจจะไม่ได้มีร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารเท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะขอตะไว้ก่อนก็เลยแบบอ่ะงั้นขออนุญาตแวะตรงนี้ลองเข้าไปดูนะจ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยจ้ะ แฮ่ สวัสดีค่ะ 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 คุณพี่อันนี้เป็นร้านกาแฟร้านเดียวที่มีอยู่แถวนี้ปะคะ
ครับผม
ร้านเดียวเลยใช่ไหมจ๊ะ
มีอีกร้านหนึ่งอยู่หมู่สาม
หมู่สามอ๋อแสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปตรงโซนนางพญาอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่าก็จะไม่มีอะไรทานแล้วโอเคงั้นถ้าหนูจะขึ้นไปข้างบนหนูควรแวะทานอะไรตรงนี้ก่อน
ครับ
ได้ไหมคะได้ค่ะ จดเมนูนะคะ กระเทียมไข่ดาวจดนะคะถึงทีมกมน ว่าด้วยเรื่องของกะเพราแล้วก็กระเทียมดังนั้นคุณพี่จ๋า นี่ค่ะเมนูนะคะ แล้วเดี๋ยวกาแฟค่อยสั่งเพิ่ม
อ๋อครับ
ได้จ้า นี่ช่วงบุกหลังครัวนะคะ โลกเลยโลกเลยหลังจากที่ทีมกมน list อาหารไปนั้นก็จริงๆแล้วก็จะเป็นอะไรที่ easy easy กันหน่อยสั่งแล้วเจ้าของร้านก็เข้ามาทำให้เองเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคนอยู่หน้าร้านใช่ไหมคะ โอ้เข้าใจได้เลยค่ะเข้าใจได้เลยโอเคเราปล่อยให้พี่ๆ เตรียมอาหารแล้วเดี๋ยวเรารอ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยคือความน่ารักเรามาเจอ feel เหมือนประวัติของร้านเนี้ยค่ะอยู่ในหนังสืออุตรดิตถ์ไม่ติดอุดรนะคะที่เขาวางอยู่ที่ร้านเราก็เลยนั่งอ่านก็รู้เรื่องราวของร้านกาแฟอุ้ยคำเนี่ยคือเขาเป็นร้านกาแฟแห่งแรกในหมู่บ้านนางพญาเลยทุกคนแล้วก็คือคนที่บุกเบิกก็คือพี่ยิ้มที่เป็นเจ้าของร้านนะคะพี่ผู้หญิงกับสามีของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเอาง่ายๆว่าถ้าใครจะมาเที่ยวแบบเราแล้วก็ขึ้นไปที่นางพญาก็แวะร้านนี้ได้อืมน่ารักมากๆเลยอะ ตั้งแต่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราเห็นมีแบบลูกค้าเข้าออกเข้าออกตลอดเลยอะเออแบบใครจะไปคิดว่าแบบเราอยู่ในหุบเขาเนาะอยู่ในแบบเขาขนาดนี้การเปิดร้านกาแฟเฮ้ยมี target ของมันเป็นทั้งชาวบ้านทั้งคนที่แวะเวียนเข้ามาอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นมีเราก็เลยแบบเอออยากคุยกับพี่ยิ้มจัง แต่ตอนนี้จะไม่รบกวนเวลาพี่ยิ้มค่ะเพราะว่าพี่ยิ้มกำลังทำกับข้าวให้เรากินอยู่อาหารของเราก็มาแล้วนะคะนี่กะเพราของเรามาพร้อมกับข้าวสีเหลืองน่าจะเป็นข้าวขมิ้นดีที่สั่งก่อนเพราะว่าขนาดเราสั่งกันไปแล้วด้วยความที่ทางร้านมีพี่ยิ้มอยู่คนเดียวพี่ยิ้มก็ต้องทำทั้งหมดและหลังจากนั้นคือลูกค้าก็เข้ามายังไม่หยุดไม่หย่อนค่ะคุณคนดูให้พี่ยิ้มค่อยๆทำกับข้าวแต่ละจานเสิร์ฟลูกค้าแต่ละคนรวมถึงทีมเราด้วยชิมก่อนโชคดีที่เราได้แล้วอืมรสชาติดีเลยพี่ยิ้มไม่น่าหรอกคนเข้าร้านตลอดเวลาเลยเพราะเรากินข้าวก่อนทีมกมนกินข้าวค่ะได้อาหารครบทุกคนแล้วก่อนกินต้องพูดว่า ผมไม่ไม่กล้าพูดดังพูดว่าทานแล้วนะคะหรือว่าอิตาดากิมาก็ได้เพราะว่าน้องเป็นคนญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ต้องเป็นคนพูดใช่ไหมนั่นมันเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อน้องเอมีเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆค่ะคุณคนดูโอเค
บอกว่ากินได้แล้ว
<laughs> อิตาดากิมัสงำ
หืม
อร่อย
ปลาร้าแล้วอ่ะพี่
เอานี่ทุเรียนหลินป่ะคะ
เละครับเละครับเละครับ
คุณมาผิดหน้าไงถ้าคุณมาเมษาคุณจะได้กินแบบอร่อยไง
นี่มันร่วง
อ้าว
อ๋อทุเรียนร่วงไม่ใช่ทุเรียนหลินนี่พี่ช่อนี้
พอแล้วพี่
น่ารักไหม
อย่างนี้ก็ไม่เรียกมันเละ
อันนี้เรียกอะไร
เน่าเน่า อันนี้คือ
อันนี้มันแห้ง
อันนี้คือต้นตรงนั้น
เขาเอามาเป็นไอ้นี่ไงเป็นโมเดลอ่ะ
อันนี้หล่น
เป็นตัว secret นะ
อันนี้หล่นนะครับ
กล่องจุ่ม
อันนี้เพิ่งหล่น
เรามาเจอกล่องจุ่มที่นางพญานะคะ
อันนี้เพิ่งหล่นนะครับ ต้น
แล้วน่ารักมากเลยเป็น art toy
สุกแล้วเหรอพี่
เหมือนจะเป็นก๊อกแก๊ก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  ตัว secret ตัว secret ทุกคนน่ารักมากก๊อกแก๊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 กอันนี้คือพันธุ์อะไรจ๊ะที่ตลาด
จำไม่ได้แล้วครับ
อันนี้คือทุเรียนพันธุ์จำไม่ได้นะคะเป็นตัว secret
น่าจะหมอน
หมอนอ่ะนอนหน่อยเร็วเห็นง่วงอยู่เร็วพี่โชคเล่นต้องเล่นให้สุด
นี่ต้องเล่นให้สุดเร็ว
เพราะถ้าเกิดพี่อยู่ในช่องกมนแล้วพี่เล่นไม่สุดอ่ะเดี๋ยวเราให้ออกจากกลุ่มนะ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
ทุเรียนหมอน
หมอนอะไรครับ
หมอนหมอนที่ให้พี่โชคนอนอ่ะ
หมอน อิงหมอนอิงหมอนอิงหมอนอิง
หลอกเล่นค่ะขอบคุณค่ะ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กปุ๊บอุ้ยเลือดไหล
เฮ้ย
ห้องพักราคาน่ารักมากคือถ้ามีแอร์คือแปดร้อยบาทพร้อมอาหารเช้าแต่ถ้าเกิดเออไม่ได้อยากนอนแอร์หน้าหนาวแบบนี้ ห้องพัดลมไปเลยจ้ะห้าร้อยบาท กินข้าวเสร็จแล้วนะคะได้เวลาที่เราแบบมาชาร์จเจ้าของร้านแล้วก็สั่งเมนูเครื่องดื่มโหนี่หนูกว่าจะแบบชาร์จเข้าตัวพี่ได้คือตั้งแต่มาถึงคือยังไม่ได้คุยเลยเพราะว่าคือพี่วิ่งวุ่นไม่หยุดเลย
<laughs> พอดีพอดีวันนี้หยุดงานไปคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เราจะมีแม่ครัวอยู่
ก็เลยกลายเป็นว่ามีเป็นเราคนเดียวที่ทำ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะสุดยอดมากเลยอ่ะจริงๆอ่ะหนูมาที่นางพญาหนูไม่รู้อะไรเลยค่ะพี่ยิ้มแล้วก็คือผ่านร้านพี่ก่อนร้านแรกก็เลยขอแวะก่อนอย่างน้อยแบบเติมพลังแล้วก็ จะเติมข้อมูลด้วยว่าถ้าหนูขึ้นไปข้างบนต่อมันจะมีอะไรไหมอาจารย์
ถ้าไปตรงนู้นก็จะเป็นหมู่ห้าก็จะเป็นตันแล้วค่ะไม่มีหมู่บ้านละนอกจากจะข้ามข้ามเขาไปต้องเป็นมอไซค์วิบากเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในเขา
ต้องเป็นหุบเขาคือต้องไปด้วยมอไซค์วิบากเท่านั้น
ใช่แล้วก็อีกทางนึงคือไปทางเรือหมู่บ้านห้วยต้าค่ะที่ไม่มีถนนเข้าอ่ะ
หมู่บ้านนั้นตอนแรกหนูอยากไปแต่ว่ายังไม่ได้เหมาะกับหน้านี้เขาบอกว่าฝนมันตกมันอันตรายหนูเสร็จจากนี่แล้วหนูสมมติหนูขึ้นต่อไปเนี่ยรถหนูจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนอะจ๊ะ
หมู่ห้าก็กลับรถมาที่เดิม <laughs> ก็ก็จะข้ามเขาไปทางนู้นไปเที่ยวแพร่อีกห้าสิบเอ็ดโลจะออกพระธาตุช่อแฮถนนดีหมดแล้วค่ะ
แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคืออุตรดิตถ์ก็คือจะเป็นเขตท้ายๆแล้วแหละถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หมู่อะไรจ๊ะ
อันนี้หมู่สองค่ะ
แต่เดี๋ยวหนูก็จะลองไล่ไปดูค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าทางตันมันเป็นยังไง
อ่าไปเที่ยวหมู่สามต่อแล้วก็ตรงนู้นจะวิวเขาจะมาประมาณแม่กำปองอ่ะ
จริงเหรอคะ
วิวเขาจะประมาณนั้น
งั้นจริงๆแล้ว
แต่บ้านเราจะไม่มีร้านเยอะอย่างนั้นนะ จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านลงไปอย่างเงี้ยสวย
หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูไปทางหมู่สามเลยไม่ต้องขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
อันนี้พี่ยิมแนะนำแบบไหน
แล้วแต่เลยค่ะถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเที่ยวหมู่บ้านแล้วก็จะมีสวนทุเรียนอะไรอย่างนี้ก็จะจบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องวกรถกลับมา ถ้าจะไปหมู่สามก็ไปเลี้ยวตรงป้อมตำรวจขึ้นหมู่สามจะเป็นบ้านบนดอยแล้วก็ไปออกแพร่หมู่บ้านเราจะมีเท่านี้
อ๋อ จ้ะ พี่ยิ้มจ๋า
ค่ะ
นางพญาเนี่ยเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นตำบลหรือเป็นอะไร
เป็นตำบลค่ะ
เป็นตำบลนางพญา
หมู่บ้านคือหมู่บ้านน้ำพลา
อ๋อนี่คือหมู่บ้านน้ำพลาตำบลนางพญา
ค่ะ ใช่
เออถ้าหนูใช้คำว่านางพญาหมู่บ้านในหุบเขาเนี่ยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
Confirm โดยคนถิ่น
confirm แล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีการดราม่าอะไรทั้งสิ้น confirm โดยคนนี้คุณยิ้มเจ้าของอุ้ยคำ
เพราะว่าเพราะว่าของพี่จะจะเขียนลงทุกครั้งเวลาจะโพสต์ในอุตรดิตถ์จะเขียนว่าหมู่บ้านนางพญาหมู่บ้านแห่งป่าต้นน้ำเหนือเขื่อนสิริกิติ์นะคะ
หนูชอบหนูชอบความป่าต้นน้ำชอบมากๆเออถ้าอย่างนั้นหนูขึ้นไปหนูอาจจะเห็นบรรยากาศของความเป็นป่าต้นน้ำ
ค่ะ
พี่ยิ้มจ๋าในถ้าสมมติว่าคนมาที่นางพญาเนี่ยเขามีที่พักกันไหมจ๊ะ
ส่วนมากก็จะเป็นบ้านพี่ของพี่จะอยู่ข้างบนนู่นนะคะบนเขานู่นค่ะ
คือที่นี่ก็มีที่พักด้วยนะคะถ้าสมมติว่าใครมาแล้วแบบอยากจะพักตรงนี้เพื่อที่จะไปเที่ยวแบบว่า
ไฟดับไปแล้ว
โอ้เนี่ยก็จะได้สภาพแบบนี้มันแบบ <laughs> เป็นไปตามเหตุปัจจัยบางทีมีไฟตกบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ชิวๆไปถ้าเกิดใครอยากจะมาพักก็สามารถมาดูที่นี่ได้ก็คือร้านกาแฟอุ้ยคำนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะไปเที่ยวเนี่ยก็มีแก่งนางพญา
ค่ะก็
และน้ำตกอะไรนะคะ
แล้วก็เป็นน้ำตกห้วยจันหอมแล้วก็
ที่เที่ยว
น้ำตกอะไรอีกไม่รู้อยู่ข้างบนอ่ะต้องขึ้นไปเขาไปสูงอ่ะยิ้มก็พี่ยิ้มก็ไม่เคยขึ้นไป
เดินทางไปแบบเป็นวันหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับสายธรรมชาติเนอะที่จะชอบบุกป่าฝ่าดงกันดูว่าแบบเราชอบอะไรแบบไหนลองดูเราว่าเราน่าจะได้คนถิ่นจากที่นี่จากร้านนี้นะคะแล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวของเราไปเดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันจ้าไปจ้า และนี่คือกาแฟจากร้านพี่ยิ้ม กาแฟอุ้ยคำ
แล้วเราก็ไปต่อกันที่น้ำตกแก่งนางพญากันต่อค่ะ โดยมีพี่จรัสนะคะเป็นคนนำทางไป ระหว่างทางนั้นเราจะเจอกับบ้านของชาวบ้าน เราก็จะเห็นวิถีชีวิต แล้วก็การเป็นอยู่ของคนที่นี่ล้อไปกับธรรมชาติทั้งสองข้างทางค่ะ
ถึงจุดหมายที่ต้องจอดรถแล้วแล้วก็เดินตามลงมาค่ะ เป็นทางที่พี่จรัสจะพาไปดูแก่งนะจ๊ะ ง่ายๆหินหินเยอะหน่อยนะคุณคุณดู อ่าถ้ามาก็เอารองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าแตะนะแล้วก็ผ้าใบที่ค่อนข้างเหมาะ สมกับการเดินพวกหินพวกอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่า ไม่งั้นมันจะลื่นมากๆนะ
ลื่นมากจริง
โอ้ลื่นใช่ไหม
ลื่นมากจริง
ลื่นมากนะ พี่โดมันลื่นนะ ช้าๆค่อยๆ slow down slow down เหยียบผิดก็คือลื่นนะฮะ ก็ดีแล้วนะที่ฝนไม่ตกเนี่ย หุยอ้อยสวยอีกแล้ว สีเสื้อคือถูกต้องอีกแล้ว
เอ่อพี่จรัสคะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนคะเนี่ยพี่จรัส
ป่าเราเขาเข้าป่าไปแล้วอะ
พี่จรัสขา แค่เอาอยู่นี่
เธอ เมื่อกี้นะเราบอกว่าคุณคนดูถ้าเรามาเราต้องเอารองเท้าที่มันแบบเออ practical หน่อยตัดภาพมาพี่จรัส พี่จรัสคือแตะเลย เดินป๋อ อย่างชำนาญ ส่วนเรารองเท้านี่คือโอ้โหเดินป่าอย่างจริงจังดูท่าเดิน
ใช่
เดินเดินสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
เนี่ย มันมันจะเกิดขึ้นจริงไหมวันตอนนี้เดินสุดล้มเนี่ย
อยากให้เอมี่ลงไปก่อนเลยไม่อยากให้ไม่อยากให้เอมี่ตามพี่อ่ะ มันจะเอาเรื่องเอานะ
หนูน่ากลัวอยู่
อ่ะให้เอมี่ลงไปก่อนเลย เป็นคนเริ่มต้นอ่ะนี่ก็รองเท้าใหม่ซะด้วยขาวซะด้วยเป็นการเดินป่าอย่างชำนาญถือร่มแดงกับรองเท้าขาวสุดยอดมากเลยนะฮะทีมกมนนี่ปาตาพี่อายเดิน ไปครับ ไอ้พวกพูดเยอะๆอย่างเราเนี่ยแหละ ค่อยๆลงเหมือนเวลาวิ่งเทรลใช่ไหมฮะ เฮ้ยเราค่อยๆได้สัมผัสเสียงน้ำแล้วก็โผล่ออกมาเฮ้ย เฮ้ย ฮัชชอ ฮัชชอ เฮ้ย
โอ้ยบุ้งอ่ะ
ไหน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 
นอนบุ้งนี่
โอ้ my god น้องหาไม้ให้หน่อยเนี่ยมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะตอนนี้เกิดเหตุการณ์บุ้งตอมน้องเรา เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้ตรงนั้น มันอันตรายเฮ้ย มันอันตรายนะเฮ้ย เออดีนะที่มีร่มแดง ดีนะที่พกมา ไปต่อค่ะเราไปยังไงเหรอคะ
เดี๋ยว ดูตรงนี้
มาฮาละเฮ ก้าวใหญ่มากแต่เอาขาอีกข้างหนึ่งไปไม่ได้ มาลี เดี๋ยวเราลองดูหมอบอกว่าห้ามเกร็งท้องด้วยอันนี้คือเป็นการออกกองหลังจากอายกมลเนตรผ่าตัดมานะคะหมอบอกห้ามเกร็งท้องแต่เราจะไปพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ้าว อ่ะต่อไปตาเอมิ
มาทางนี้กว่าง่ายกว่า
อ้าว คุณพี่ คุณพี่แรงมาก เฮ้ยมันเหมือนหนังตลกอ่ะ เอาจริงๆนะ แล้วก็หนูจะขึ้นมาได้เนี่ย มันเหมือนซิทคอมเหมือนกันเนาะ มาแล้วฮี ไอตอนลงเนี่ยยากกว่าอีกว่ะ ถัดถัดไปเลยแล้วกันอะ แทดแทดไปเออ ขอบคุณค่ะมีความเป็นผู้ป่วยเล็กน้อย จริงๆวันนี้เรามาที่นางพญาเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องลุยขนาดนี้เลยนะคะ บังเอิญว่าได้เจอพี่จรัสกับพี่ยิ้มเนี่ยแหละแล้วพี่เขาก็เลยพามาดู เขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่น้ำของทั้งหมู่บ้านไหลมารวมกันตรงนี้ป่ะงั้นเราต้องไปดู กมอนอตามไปดู ถ้าเกิดหนูไปอันนี้กับไปอันนี้อันไหนง่ายกว่ากันคะ
ถ้า อันนี้กลัวลื่นถ้าเดินก็ได้ง่ายค่ะ
ไปฝั่งนี้ง่ายกว่าเนาะปึ๊ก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 โอเคจ้ะ
ครับ นู่นเดินข้ามตรงนั้น
เซียนมากแล้วเป็นเซียนรองเท้าแตะอะ
นั่นนั่น
เด็กๆตรงนี้ระวัง กอที่มันมีหนามนะลูก พี่ตลาดขา หนูว่าหนูเจ็บ เหมือนมันเป็นโดน
โดนหนามใช่ไหม
เหมือนมันโดนอะไรไม่รู้เต็มขาเลยอ่ะพี่จรัส
หมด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 
มันเจ็บมากมันเจ็บเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะเป็นหนามเต็มเต็มไปหมดเลย
น้ำเล็กๆ
ใช่แล้วตอนเนี้ยทิ่มเราอยู่
เต็มเลย
อยากถอดกางเกงอ่ะ มันเจ็บ พี่พี่มด เฮ้ยมด มดน้อยอุไรพร ขอบคุณค่ะ มดออกก่อนมดออกมดออกจากกล้องเราไป เราไม่อยากทำร้ายคุณ มดออกไป เฮ้ย เรากลับกรุงเทพกันไหมตอนเนี้ย เฮ้ยช่วยด้วย มด ตอนนี้ตัวข้ามีแต่มดเต็มไปหมดเลย อ๋อเจ็บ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  เขากัดเราเขากัดเราเขากัดเรา
ความทรมานของพี่อะ
เขากัดเราเขากัดเรา เบาๆนะ โอเคเราขึ้นโดรนก็ได้นะคะ คนดูคะ เราจะพาคุณคนดูมาดูแหล่งรวมป่าต้นน้ำนะคะ ด้วยภาพโดรนนี้ค่ะ
เขาจะเป็นต้นน้ำของเขื่อนสิริกิติ์
ต้นน้ำของเขื่อนสิริกิติ์
ใช่
ไหลมารวมกันตรงนี้
ใช่น้ำตกประมาณเจ็ดแปดน้ำตกจะมารวมห้วยจากนี้ลงน้ำไปทางเขื่อนสิริกิติ์ที่เดียวหมู่บ้านเราจะเป็นสิ่งแวดล้อมเพื่อน้ำที่จะลงเขื่อนสิริกิติ์ต้องสะอาดเพื่อให้คนกรุงเทพได้บริโภคใช้
จริงๆแล้วหูตรงนี้นี่คือแบบสุดยอดป่าต้นน้ำมากๆเลยนะคะ โอเคเห็นภาพความสวยงามแล้วนะคะป่ะเราเดินกลับกันค่ะ จริงๆตรงนี้ถ้าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญมาก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะคือถ้าเรามาเองอย่างเงี้ยตรงนี้มันเป็นเส้นทางของหมู่บ้านจริงๆเลยเพราะมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนที่พี่ยิ้มบอกเนาะทางลงไปมันเลยไม่ได้สะดวกสบายเอาง่ายๆก็คือพี่จรัสก็คือจะต้องถากทางถางทางให้ตลอดกับพวกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเราเจอแบบต้นหนาม เต็มตัวเลย แต่ข้างล่างคือสวยจริง แต่ยังคงเป็นป่าที่เป็นป่าจริงๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะถ้าเราจะมาชิลเท่าไหร่นักนะคะ
ลองมาดูตรงเนี้ยก็จะเห็นประมาณนี้วิว มาเห็นมาดูตรงนี้จะวิวเห็นหมดเลย
อย่าบอกนะว่าดูตรงนี้ก็ได้
ครับ
อ่ะ คุณคนดู ดูตรงเนี้ย เห็นชัดก็ลงไปข้างล่าง
ครับ
โอ้ย ครับจะด้วย
น้ำตกเส้นนี้เนี่ยจะไปเชื่อมกับท่าเรือของหมู่บ้านท่าเรือที่ทุกคนเห็นอยู่ค่ะ ที่ตรงนั้นเนี่ยเขาใช้ขึ้นเรือเพื่อที่จะเดินทางไปที่หมู่บ้านห้วยต้า คือหมู่บ้านนี้นะเขาเดินทางเข้าออกทางเดียวก็คือทางเรือเท่านั้น ซึ่งเราแอบบอกว่ามันจะเป็นหมุดหมายใหม่ที่เราอยากไปค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะว่ากมนอยากกลับมาที่นี่ใหม่แน่ๆค่ะ แต่จุดหมายต่อไปในหมู่บ้านนางพญาเนี่ยก็คือภูพญาพ่อค่ะ คืออันนี้เราต้องนั่งรถขึ้นไปบนเขาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ บนถนนสองเลน ที่ทางเนี่ยมันจะค่อนข้างคดเคี้ยว แต่ว่ามันเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยมากๆทุกคน ใครที่จะขึ้นมานะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
ตอนนี้เราขึ้นมาเจอตรงจุดที่เรียกว่าภูพญาพ่อนะคะ เป็นศาลพญาพ่อของจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ทางด้านหลังเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะสักเล็กน้อยนะคะ เฮ้ยจะบอกว่าตรงเนี้ยอุณหภูมิต่างกันจากข้างล่างมากๆ คือตรงนี้เย็นมากนะคะ แล้วก็คือวิวคือเหมือนแบบเนี่ยทุกคนมาดูนี่ก่อนจะขึ้นไปกราบสักการะขออนุญาตคุณ ดูนี่ดูนี่เธอสวยมาก ดู คือแบบนอกจากอากาศจะเย็นแล้วคือแบบ ดูดิสุดลูกหูลูกตา เห็นไปจนถึงนู่นตรงนู้นเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นภูเขาซ้อนซ้อนซ้อนกันแล้วแบบโหทิวทิวแล้วก็แบบหมู่บ้านเล็กๆเล็กๆแบบบางหลังคือแบบ คือตรงนี้ที่เราขึ้นมาคือสูงมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกอีกหมุดหมายหนึ่งถ้าคนมาที่หมู่บ้านนางพญาแล้วเนาะก็จะขึ้นมาตรงนี้เป็นศาลเป็นศาลพญาพ่อ ซึ่งเหมือนกับว่าถ้าเราเลยจากตรงนี้เข้าไปอ่ะจะเข้าเขตแพร่ละค่ะ ก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะกลับทางเดิมหรือเราจะไปทางนู้น เดี๋ยวค่อยดูกันแต่ตอนนี้ขอ take time กับวิวแล้วก็เดี๋ยวกราบสักการะบูชาก่อนนะคะ เฮ้ยแต่เมฆฝนใกล้มาแล้ว ใกล้แล้ว มันจะต้องพบกับความวิบัติคือชิบหายตายโหงพลัดพรากวิบากกรรม จากดินจากน้ำจากลมจากไฟ ภายในสามวันเจ็ดวัน และได้รับทุกข์อันมหันต์ด้วยแล หากใครช่วยปกปักรักษาป่า กูจะคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละด้วยเถิด
โอ้แล้วพอใช้คำที่เป็นคำ กูมึงสมมติเนี่ย โคตรศักดิ์สิทธิ์เลยแบบ
ใช่
แบบดูแบบ
คือมันก็ก็จะทำให้รู้สึกว่าอย่างน้อยไม่รู้อะไรใดๆกุศโลบายหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำให้เรารู้สึกว่าใช่เราจะไม่อยากตัดไม้ทำลายป่า
ก็จริงจริง
ครอบครัว
จริง
เราจะช่วยกันคุ้มครองป่าอันนี้พูดจริงๆนะคะ จริงๆ อันนี้ขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้วยสถานที่ตั้งของศาล ด้วยบรรยากาศด้วยความเงียบแล้วก็เสียงป่าแบบเนี้ย ไม่รู้สิความรู้สึกเรารู้สึกว่าแบบมีความแบบ ขลังมากๆเมื่อกี้เราเจอแม่ๆชาวแพร่เขาก็ขับรถจากแพร่ค่ะแล้วเขาก็จะ ลงไปที่ทางอุตรดิตถ์ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่แวะอันนี้เหมือนกันเราขับมาจากอุตรดิตถ์นะคะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งจุดไม่รู้เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คได้หรือเปล่านะคะแต่เราก็คิดว่าเออ แวะก็ดีนะคะทุกคน รู้สึกสงบ สงบมากๆเลยอะ จุดที่เรามองเห็นและสังเกตได้ง่ายๆก็คือจะมี ป้ายศาลพญาพ่อตรงนี้นะคะแล้วก็มีคำ ประกาศสิทธิ์แห่งกูพญาพ่อก็จะเป็นการที่พูดถึงแบบ การตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็การช่วยกันรักษาป่าคือเราไม่รู้ว่าจะเป็นกุศโลบายหรือเปล่าหรืออะไรใดๆแต่อย่างน้อยเรามีความรู้สึกว่านี่คือความขลังที่จะทำให้มนุษย์อย่างเราแบบเอ่อรู้สึกแบบเอออยากอนุรักษ์ป่าแล้วก็แบบว่าไม่ทำลายไม่ตัดไม้ทำลายป่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ คนไทยเราก็จะเชื่อว่าเหมือนแบบเอ่อต้นไม้ที่ใหญ่ๆเขาจะมีรุกขเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในการคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้หรือเรื่องจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่อย่างน้อยเลยอ่ะ ในทางแบบในทางปฏิบัติเลยอ่ะ การที่เราไม่ตัดไม้ทำลายป่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆอยู่แล้วปล่อยให้ป่าเป็นป่าต้นไม้ทุกต้นคือแบบเขาใช้เวลา ในการเติบโตแต่ถ้าเกิดสมมติตัดปุ๊บก็คือแบบ บายบาย กว่าจะโตได้เป็นต้นไม้แต่ละต้นคือ ไม่ใช่ปีสองปี นั่นแหละค่ะก็ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งที่เฮ้ยเรารู้สึกว่าเราชอบเราเราอยากให้ มีอะไรแบบเนี้ยเยอะๆแล้วถ้าเกิดได้แบบ รักษาผืนป่าเอาไว้มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆกับแบบชาวเรา ทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบอยากให้แวะนะคุณคนดูจ๋า ฟีลดีพลังงานดีมากๆตรงนี้ อาจจะเพราะว่าด้วยป่าที่ค่อนข้างแบบอืมเขียวชอุ่มมากๆมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาก็ยังเป็นป่าเป็นต้นไม้อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเรา take time กับวิวตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะต้องออกจากตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเอ่อ ถ้าฝนตกหรือว่าฟ้ามืดกว่านี้ทางลงมันก็จะอันตราย ตรงนี้ถือเป็นการ จบคลิปได้หรือยังนะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบเหมือนกันกับเรานะคะ เป็นคลิปที่เรารู้สึกว่ามาแบบ ไม่ได้รู้เลยว่า plan มันจะเป็นยังไง ถ้าคุณคนดูชอบอะไรสไตล์นี้ก็ตามกันมาได้ เพราะว่าอย่างที่พี่ยิ้มบอกเนอะว่าเอ่อหมู่บ้านนางพญาที่อุตรดิตถ์มันยังไม่ได้เป็น location สำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซะทีเดียวขนาดนั้น เพราะว่าไม่ได้แบบ ยังไม่ mass อะว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ตัวชาวบ้านเองตัวพี่ยิ้มเองเนี่ยเขาก็อยากให้มีคนเข้ามาดูธรรมชาติของเขา มันเป็น feel ป่าต้นน้ำมีเรื่องของกาแฟ มีเรื่องของแบบธรรมชาติที่ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่ ถ้าใครชอบแบบนี้เราก็คิดว่ามาก็ดี แล้วก็มาแล้วก็เคารพพื้นที่กันค่ะ อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป เราเหมือนเดิมเนาะในฐานะผู้มาเยือนเราก็ได้แค่เยือน แล้วสุดท้ายเราก็กลับไป คนที่ยังต้องอยู่ก็คือชาวบ้าน สิ่งที่ยังต้องอยู่ต่อก็คือธรรมชาติของเขา เราก็จะไม่ไปเบียดเบียน อะไรต่างๆ แล้วก็ ส่งเสริมให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้น เป็นการกระจายรายได้สู่ชาวบ้าน นะ น่ารักมากๆ ที่นี่ หมู่บ้านนางพญา หมู่บ้านในหุบเขาอุตรดิตถ์ กับกมน ชอบจังเลยอ่ะ ทำไมเป็นทางผ่านที่นี่
อุตรดิตถ์ต้องฮิตแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ รอชมว่ากมนจะพาไปเที่ยวที่ไหน แต่รับรองว่าน่ารักแน่นอนจ้ะ และคลิปนี้ล่ะ ชอบไหม ถ้าชอบกดไลค์หน่อยสิ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย